จะบอกว่าสำหรับมือใหม่
อืม
ที่ไม่เคยทำตลาดออนไลน์มาก่อนเลยเนี่ย โดยเฉพาะอสังหาเนี่ยมันเป็นเรื่องเฉพาะเลยนะ ระบบก็ต้องดี แล้วผู้คุมระบบก็ต้องแบบดี แล้วก็ซื่อสัตย์กับลูกค้าเนี่ย ถ้าคุณหาคนที่เชี่ยวชาญเจออะแล้วคุณแน่ใจอะระบบกับเขาอะช่วยคุณได้จริงๆ แม่เขาก็ประทับใจนะ ตอนที่โค้ชอาร์ตไปที่พัทยา คุณแม่เขาบอกว่าทำไมมาม่าดูมาม่าว่าเขาเอางานเอาการนะ คือความคิดของโค้ชเนี่ยมันก็เป็นระบบด้วย
อืม
เราฟังแล้วเราเห็นด้วยก็เลยมาขอโค้ชช่วยไง
อ๋อ
<laughs> ลูกค้านี่แบบทักมาถล่มทลายจนแทบอยากปิดไอ้ Messenger เลยอะตอบไม่ทันอะ คือแม่บ้านก็หน้ายุ่ยๆหน่อย <laughs> ตอบไม่ทัน ไม่เคยเจอแบบนี้ ปีนี้พลิกล็อก สงสารลูกน้องเหมือนกัน
แต่แม่บ้านก็น่ายู่หน่อยเนาะ
แม่บ้านไม่อยู่แล้วเพราะว่าพี่ไปหาคนมาเพิ่ม <laughs> พี่ตุ๊กตาเปิดอพาร์ตเมนต์ที่พัทยาอยู่ริมทะเล แต่ว่าคนไม่ค่อยรู้จัก เพราะว่ามันเป็นซอยตัน จุดเด่นตรงนั้นน่ะ เกือบจะเหมือนหาดส่วนตัวเลยอะแต่ข้อเสียก็คือว่าเราไม่รู้จัก
อืม
present ว่ามันดีแบบไหนดียังไง อธิบายไม่ถูกความรู้สึกอะก็เลยไม่ค่อยมีคนรู้จัก ลูกค้าที่เคยมาพักอะค่ะเขาจะกลับมาซ้ำนะ แต่ว่าลูกค้าใหม่อะเราหาไม่ค่อยได้ และยิ่งช่วงโควิดอะคือคนไม่ค่อยเที่ยวอะเราก็ยิ่งไม่มีลูกค้า จริงๆอะอยากทำตลาดออนไลน์มานานแล้ว
อืม
เคยจ้างให้คนมาทำ ก็ไม่ประสบความสำเร็จ คือก็ทำงานกับน้องเอเจนซี่ผู้ชายเนี่ยแหละ
อ๋ออ๋ออะไร
การตลาดเขาทำที่เขาพูดไม่ได้ แต่มาบอกเราว่าได้ ผลงานไม่มีปรากฏ
อ๋อ
ขอเบิกเงินไปก่อนเราก็ไว้ใจ
อ๋อ
เราก็คิดว่า
เออเออ
อาจารย์เดียวกันคงไม่เป็นไรหรอกที่ไหนได้ คือเจออย่างนี้ไง
อืมอืมอืม
นี้เราก็เลยมานั่งคิดว่ามันก็เหมือนกับหาหมอเฉพาะทางเงี้ย เราหาหมอไม่ถูกคนเนอะ ก็มองอยู่ว่าเราอยากหาคนมาทำใหม่ มีความสนใจด้านการตลาดออนไลน์อยู่แล้ว
อืม
เราก็ดูไปเรื่อยๆ ชอบดูคนนั้นที
อืม
ดูคนนี้ที รู้สึกว่าคนนั้นก็ไม่ใช่ คนนี้ก็ไม่ใช่จนแบบมาเจอโค้ชอาร์ตคลิปของโค้ชอาร์ต
อืม อืม
เดี๋ยวลองคุยกับคนนี้ดูก่อน น่าสนใจ
อืม
แม่เขาก็ประทับใจนะ ตอนที่โค้ชอาร์ตไปที่พัทยา คุณแม่เขาบอกว่าทำไมมาม่าดูมาม่าว่าเขาเอางานเอาการนะ
อืม
เราก็ มาถึงคือไม่ได้พูดเลยอะถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยวางเงื่อนไขไว้แล้ว ยังไม่ได้นำอะไรเลยนี่คือสัญญามาก่อนแล้ว มันเป็น step เลย
อืม
ผลงานยังไม่ปรากฏ
อ๋อ
ผลงานยังไม่ปรากฏ อันนี้เราเข้าใจทำงานหลังสัญญาเนี่ยเราเข้าใจ แต่ว่าถ้าอย่างโค้ชเนี่ยคือเรามองเรารู้ว่าเขาตั้งใจทำให้เรามาถึงไม่ได้พูดอะไรมาก ถ่ายไปก่อนเดี๋ยวข้อตกลงจะเป็นตามที่ต้องการหรือเปล่า
อืม
เดี๋ยวคุยกันอีกที อย่างนี้จะดีกว่า เพราะว่าโอเคถึงแม้ว่าตอนหลังอาจจะความต้องการไม่ตรงกัน
อืม
คือโค้ชไม่ได้มาเสียเที่ยวอะพอมาคุยกับโค้ชแล้วเนี่ยรู้สึกว่า น่าจะคนนี้แหละก็เลยเริ่มคุยแล้วก็ทำเลยละกันโค้ชก็บอกอยู่แล้วคือจะปล่อยไว้เฉยๆหรือว่าจะลงทุนอีกสักหน่อยเอาลูกค้าเข้าให้คนรู้จักก่อนคือมันเป็นระบบแล้วไงคือความคิดของโค้ชเนี่ยมันก็เป็นระบบด้วยเราฟังแล้วเราเห็นด้วยก็เลยมาขอโค้ชช่วยไง
อืม อืม อ๋อ
โปรไฟล์อ่ะมันก็แค่ 20% เองนะที่ทำให้เราตัดสินใจอ่ะที่ทำให้ตัดสินใจก็คือว่าโค้ชทำงานเลยเราก็อุ่นใจขึ้นมาอีกหน่อยนึงพอวันที่นัดเนี่ยเพราะปกติถ้าเกิดคนไม่อยากทำให้เนี่ย
อืม อืม อืม
เขาก็จะตั้งแถบผัดแล้วผัดอีกอะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้แหละว่าโอเคเขาคงไม่โอเคกับเราแต่ของโค้ชเนี่ยเซตวันมาเลย
อืมอืมอืม อืม
ก็ทำประมาณแค่ 2-3 ห้อง
ต่อวันนะ
4-5 ห้อง
อ่าไหวอยู่
ตาม
เลยครับก่อนหน้า
ระบบของโค้ชทำงานเร็วมากนะเพราะว่าเราเริ่มทำการตลาดกันอะไปเดือน3 29 30เสร็จแล้วพอมาเดือน4ปั๊บเนี่ยลูกค้านี่แบบทักมาถล่มทลายจนแทบอยากปิดMessenger เลยอะตอบไม่ทันนะเราขายแบบขายลูกค้าจนหมดมีแต่ลูกค้ามาถามว่า พี่มีห้องไหมเอาคือประเภทไหนก็จะเอาอะถึงของไม่ครบอะ
อืม อืม
ของไม่ครบก็ขายแต่แบบของไม่ครบอะ
ตกแต่งไม่ทันเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่แต่งแล้วณเวลานั้นคือมีแอร์มีเตียงราคาไหนก็ขาย <laughs> ขายให้หมดคือสงสารลูกค้าด้วยเพราะว่าลูกค้าบอกพี่มันไม่มีที่นอนจริงๆนะพี่ช่วยผมหน่อยอย่างเงี้ยเราก็มันมีแบบนี้แบบนี้เอาปะล่ะเอาพี่เอาหมดเลยแล้วพี่ได้ลูกค้าที่พี่ชอบด้วยเพราะว่าลูกค้าเนี่ยจะไม่เรื่องมากเลยคือจะเหมือนกับแบบคล้ายๆนิสัยเราเลยชิลๆง่ายๆเรา
อืม อืม
happy เลยอะแล้วเราก็ happy ที่จะดูแลลูกค้าแบบอย่างเงี้ยเพราะลูกค้าน่ารักใครจะไม่อยากได้บ้างจริงปะ ปกติเทศกาลที่นั่นน่ะยิ่งเงียบเลยจริงๆทุกปีแบบมันเงียบนะปีนี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นคือแม่บ้านก็หน้ายุ่ยๆหน่อย
อืม
<laughs> ทำไม่ทันไม่เคยเจอแบบนี้ปีนี้พลิกล็อก สงสารลูกน้องเหมือนกัน
แต่แม่บ้านก็น่ายู่หน่อยเนาะ
แม่บ้านไม่ยุ่แล้วเพราะว่าพี่ไปหาคนมาเพิ่ม
ทำไม่ทัน
<laughs> แม่บ้านบอกดีใจมากเลย ดูแลลูกค้าดีนะ
ขอบคุณครับ
มีแต่ลูกค้าเนี่ยวิ่งหนี <laughs> ลูกค้าไม่ค่อยโทรหาเท่าไหร่มีแต่โค้ชถามพี่เป็นไงบ้างพี่เป็นไงบ้าง เบาขึ้น
จากจุดเดิมมาใหม่
เยอะเลยพอมีระบบมันทำให้เราตอบสนองลูกค้าดีขึ้นแล้วก็ดูการทำงานของ Facebook อ่ะก็ดีขึ้นประสิทธิภาพของเพจเราอ่ะมันดีขึ้น
อืม
คิดว่าในอนาคตอ่ะมันจะต้องเป็นในรูปแบบที่โค้ชว่านั่นแหละ
อืม
คือทุกอย่างให้มันเข้าระบบก่อนแล้วเวลาโค้ชอธิบายอะไรมันคือมันเห็นภาพไงขนาดเราไม่เก่งออนไลน์เรารู้สึกว่าเข้าใจที่โค้ชบอกว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้มันเป็นแบบนี้พี่ต้องวาง
อัดด้วย
step แบบนี้แบบนี้ โอเคแล้วมันก็จะเป็นอย่างที่โค้ชบอกนั่นแหละ
อืม อืม
เราก็เลยยิ่งประทับใจเพราะว่ามันก็ต้องผู้เชี่ยวชาญใช่ไหมที่จะอธิบายให้กับคนที่แบบไม่ค่อยเก่งเห็นภาพ
อืม
จะบอกว่าสำหรับมือใหม่
อืม
ที่ไม่เคยทำตลาดออนไลน์มาก่อนเลยเนี่ยโดยเฉพาะอสังหาเนี่ยมันเป็นเรื่องเฉพาะเลยนะระบบก็ต้องดีแล้วผู้คุมระบบก็ต้องแบบดีแล้วก็ซื่อสัตย์กับลูกค้าเนี่ยมันจะทำให้ธุรกิจเนี่ยมันจะกว้างขึ้น
อืม
ถ้าคุณหาคนที่เชี่ยวชาญเจอแล้วคุณแน่ใจระบบกับเขาช่วยคุณได้จริงๆ ลูกค้าที่มาล็อตหลังๆเนี่ยหลังจากที่ทำการตลาดกับโค้ชเขาบอกว่าพี่หนูหาแบบเนี้ยมานานแล้วนะมันไม่ต้องเกรงไม่ต้องเกรงสายตาคนอื่นเพราะว่าสถานที่ตรงนั้นน่ะมันเป็นส่วนตัวคนจะไม่เยอะเพื่อนบ้านก็ดีด้วยสถานการณ์ตอนเนี้ยเราเข้าใจนะคนอยากเที่ยวแต่ว่ากำลังทรัพย์อาจจะ ไม่ค่อยเยอะเนาะเราเลยเปิดราคาที่ถูกไปก่อน
อืม
และสถานที่ตรงเนี้ยมันเหมาะสำหรับทีมที่ชาร์จแบตมีครอบครัวอย่างเงี้ยเหมาะเลย
อืม
เพราะว่ามันไม่พลุกพล่าน ชายหาดก็เล่นน้ำได้
อืม
ยิ่งมาช่วงหน้าหนาวอะน้ำใสเลยอะใสเห็นทราย
โอ้โหถ้าไปที่นั่นได้กิจกรรมอะไรบ้าง
โอ้มี windsurf ด้วยคนที่สอนนี่ก็คือเป็นครูฝึกที่เขาเคยได้รางวัลมาแล้วอะนั่นน่ะใจดีใจดี
ใจดีด้วย
คนแถวนั้นน่ะใจดี kitesurf
ไคเซิร์ฟ
kitesurf ตรงนั้นมีคนสอนอยู่ไม่ไกลจากโรงเรียนสอน kitesurf
เออเออ
ยังมีร้านอาหารที่คนทะเลคือชาวเลเนี่ยออกไปหาปลาหมึกเองหาปลาหาของทะเลอะค่ะเข้ามาทำซาชิมิไอ้น้ำจิ้มของเขาอะมันไม่เหมือนเจ้าอื่นคือเขาทำของเขาขึ้นมาเองไม่ใช่โชยุธรรมดาเห็นเขากว่าจะทำได้นี่ทั้งวันอะเพราะว่าเขาเอากระดูกปลาไปปิ้งหลายอย่างกว่าจะเสร็จเนี่ยเป็นวันอะ
เออ เป็นสูตรของเขาเลยมั้ง
ใช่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 น้ำโชยุของเขาอะเป็นสูตรของเขาเลยไตอ้วนต้นหาดค่ะ
ร้าน โอ้โหและชื่อดังซะด้วย
ใช่เพราะว่าตอนนี้พวกเพจหลายเพจนะไปรีวิวให้เขาอะ
อืม แล้วร้านไต่อวนต้นหาดเนี่ยที่ผมไปถ่ายทำคืออยู่ข้างหน้า
อยู่หน้าที่พักเราเลยใช่
SY House เลยอยู่ที่พักของพี่ตุ๊กตาเลย
ใช่ ใช่
อยู่ตรงไหนครับ
หน้าจอมเทียนซอย8ค่ะ
อืม
จะบอกว่าอย่างของโค้ชอาร์ตน่ะเป็นคนที่หาโอกาสได้ทุกเหลี่ยมอ่ะคุณส่งทรัพย์มาเหอะเดี๋ยวจัดการให้แล้วมีมุมมองที่แบบก็เรียกว่ามืออาชีพนะเท่าที่ฟังคุยกับโค้ชอาร์ตมาเนี่ยขอให้ส่งทรัพย์มาเหอะฮีจะมีมุมมองของฮีที่มันไม่เหมือนคนอื่นอ่ะก็คิดมาได้ไงเนี่ย
เขาจะได้
<laughs> แบบเห็นคอนเทนต์อึ้งอ่ะเออว่ะเอ๊ะทำไมคิดคำนี้ได้จะฝากถึงคนที่กำลังคิดจะขายทรัพย์นะคะส่งมาเถอะค่ะลองให้โค้ชอาร์ตทำดูแน่ใจว่าขึ้นนะเพราะของเราเนี่ย20 ปีแล้วนะเพิ่งจะขึ้นเนี่ย